สวัสดีครับน้องเงินครับมาพบกับ Coffee Break นะในช่วงบ่ายจากหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับผมก็ช่วงเช้านี้นะครับในส่วนของตัวเซ็ตเด็กนะครับก็เป็นไปอย่างที่ทางกรุงศรีเราประเมินกันไว้ช่วงเช้านะครับก็เป็นภาพของการแกว่งตัวแคบๆนะฮะมีสลับบวกมีสลับลบนะถามว่าทำไม ตัวเซ็ตเด็กนะในช่วงนี้เนี่ยมันถึงเป็นภาพนี้นะฮะต้องบอกว่ามีอยู่ สองสาม เรื่องนะครับที่เข้ามา ต้องบอกเป็นทั้งหนุนกันแล้วกันนะแล้วก็กดดันนะครับอ่ะเรามาดูฝั่งที่เป็นบวกก่อนฝั่งเป็นบวกเนี่ยคงจะเป็นลักษณะของตัวหุ้นรายตัวนะอย่างเช่นตัว เอ โอ ที นะในเรื่องของการปรับขึ้นค่า พี เอส ซี นะที่ขึ้นมามากกว่าคาดนะซึ่งวันนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ หนุนดัชนีนะยังยังเป็นตัวที่บวกขึ้นมาได้ นะครับประเด็นแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของทางด้าน ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่ออกเกณฑ์นะครับในการ ผ่อนปลนนะในในในส่วนของการชำระหนี้นะของทางลูกหนี้นะครับก็เลยทำให้ในส่วนของกลุ่ม Finance วันนี้เนี่ยมีภาพการดีดตัวขึ้นมานะครับอย่างไรก็ตามนะสอง สองปัจจัยเนี่ยยังไม่สามารถที่จะช่วยหนุนนะฮะให้ดัชนีเนี่ยยืนแดนบวกได้ตลอดนะครับเนื่องจากว่าหนึ่งแหละนะเรื่องของการลดความเสี่ยงก่อนการประชุมเฟดในสัปดาห์นี้นะซึ่งเฟดเนี่ยจะมีการประชุมวันที่สิบนั่นเองนะส่วนกนง.จะเป็นสัปดาห์หน้านะครับตรงนี้ยังมีแรงขายทำกำไรกันออกมาคือลดความเสี่ยงก็แล้วกันแรงขายลดความเสี่ยงนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดมาในช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็คือการปะทะกันนะระหว่าง ไทยแล้วก็กัมพูชานะมีเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะซึ่งแน่นอนครับ เหตุการณ์แบบนี้มันก็เข้ามากระทบต่อภาพรวมนะของการลงทุนของบ้านเรานะครับอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูภาพสรุปกันนะฮะ ทีนี้บอกไปแล้วนะว่าปัจจัยที่ลบเนี่ยมันมีน้ำหนักมากกว่าการลดน้ำหนัก ก่อนการประชุมเฟดนะการ ยิงกันนะระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชานะครับก็ส่งผลให้ตัวเซ็นเด็กเนี่ยลบมาประมาณสี่จุด นะครับปิดไปนะครับหนึ่งสองหกเก้านะครับวอลุ่มการซื้อขาย สองหมื่น ล้านนะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างบางอยู่นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูฝั่งที่เป็นลบนะฮะ ฝั่งที่เป็นลบเนี่ยเราจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยกระจายเข้ามาในหลายๆ sector เลยนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มแบงค์นะที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นกลุ่มที่อ่าเรียกว่าประคองดัชนีก็แล้วกันสัปดาห์นี้เนี่ยมีแรงขายเข้ามาแล้วนะอาจจะเรื่องของตัวกลุ่มแบงค์เนี่ยเป็นเข้าใจว่าเป็นในเรื่องของตัว ทีสานะฮะ อ่า ที ไอ เอส เอ นะครับที่อ่าเรื่องของทางกระทรวงการคลังนะเตรียมที่จะออกเขาเรียกอะไรเตรียมพิจารณากันแล้วกันนะในการลงทุนหุ้นโดยตรงนะครับเพื่อที่จะไปลดหย่อนภาษีนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็มองว่าหุ้นหุ้นปันผลพวกนี้น่าจะได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าวันนี้มีภาพแรงขายทำกำไรออกมานะในสัปดาห์นี้นะฮะอย่างเช่น เอส ซี บี นะ K-Bank เค ที บี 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 แอล เนี่ยนะจะเห็นได้ว่ากลุ่มแบงก์วันนี้เนี่ย โดนกันมาเกือบหมดเลยนะเนี่ย นะห้าแบงก์ใหญ่นะครับฐานไทยหนึ่ง นะครับเราก็ผสมลงมาเดลต้านะย่อมาเล็กน้อยสองบาทปตท.อ่อนตัวลงนะกราฟเอนตี้อ่อนตัวลงมาแต่ว่าพวกนี้ไม่ได้เยอะมากนะไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าแน่นอนครับพอชุด ตัวที่ลงเนี่ยมันเป็นชุด Market Cap ซะเป็นส่วนใหญ่ก็เลยทำให้ตัวดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวลงมานั่นเอง นะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้จริงๆเนี่ยถ้าถามว่าตัวที่ลงมาแรงๆอาจจะเป็นในส่วนของตัว ซี อาร์ ซี นะครับคาราบาวคาราบาวเนี่ยเขามีธุรกิจในในในเขมรนะฮะ อ่านะครับแล้วก็อ่าบางจากอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการถือหุ้นนะฮะอะไรพวกนี้นะก็เลยทำให้มีแรงขายนอกนั้นก็เรียกว่าลงมานะแต่ว่าก็ไม่ได้ลงมาเยอะนะครับลงมากันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะแต่ว่าหลักๆจะอยู่ที่แบงก์เดลต้าแบงก์นะกลุ่มแบงก์เดลต้านะครับแล้วก็พวก Market Cap ตัวอื่นอย่างเช่นปตท.แล้วก็กาเฟชีนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูฝั่งที่เป็นบวกนะครับวันนี้ก็อย่างที่เราเรียนไปนะวันนี้เนี่ย อ่าสองกลุ่มหลักๆก็คือ เอ โอ ที อ่ายังคงบวกต่อนะครับแล้วก็กลุ่ม Finance นะวันนี้ยังมีเริ่มเห็นแรงซื้อที่เข้ามานะแต่ว่าไม่ได้ซื้อเยอะนะฮะไม่ได้ซื้อเยอะนะตัวที่ขึ้นมาจะเป็นลักษณะ เลือกตัวนะอย่างเช่นสวัสด์ นะครับหรือว่าเป็นตัว อีออน นะอ่า อีออน นะฮะตัวที่ได้ประโยชน์ นะครับนอกนั้นนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว True อันนี้เข้าใจว่าคงเป็นภาพการ rebound มากกว่านะเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยอ่อนตัวลงมาค่อนข้างแรงนะครับส่วนตัวมิ้นอันนี้มีประเด็นบวกนะครับเดี๋ยวรายงานให้ทีหนึ่งนะฮะนอกนั้นก็จะเป็น ที พี โอ สผนะครับ BTS พวกนี้นะแต่ก็เล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้ขึ้นมาแรงมากนักนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูในส่วนของข่าวมิ้นกันก่อนแล้วกันนะทีนี้ติดอ่าเป็นหุ้นที่เรียกว่าปรับตัวขึ้นมาได้ดีมากๆในวันนี้นะ มิ้นวันนี้นะในช่วงเช้าเนี่ยบวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทางนักวิเคราะห์เราเนี่ยประเมินไว้สามปัจจัยนะที่น่าจะที่ช่วยให้หนุนตัวมิ้นเนี่ยขึ้นมาได้นะหนึ่งคือตัว RevPAR นะฮะ ยอดเข้าที่พักในจาก คิว สี่ นะครับมีแนวโน้มที่ดีทั้ง คิว วัน คิว แล้วก็ Year on Year แล้วก็ทั้งสามตลาดด้วยนะทั้งยุโรปนะครับทั้งไทยนะแล้วก็มาลดีฟด้วย นะอันประเด็นที่สองคือเงินบาทที่อ่อนค่าเมื่อเทียบกับยูโร นะก็ช่วยหนุนธุรกิจในยุโรปนั่นเองโรงแรมในยุโรป แล้วก็ประเด็นสุดท้ายในเรื่องการซื้อหุ้นคืนนะยี่สิบสามล้านหุ้น นะครับช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา อ่ะอันนี้เป็นในส่วนของตัวหุ้นมิ้นนะที่วันนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะขออนุญาตรายงานอีกตัวหนึ่งไปเลยนะครับเพราะว่าอยู่หน้าเดียวกันจีนนะฮะช่วงเช้านี้รายงานตัวเลขส่งออกเดือนพฤศจิกายนออกมาขยายตัวที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ year on year นะจากติดลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนตุลานะส่วนนำเข้านะเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อทางด้านตลาดรอบบ้านนะครับวันนี้ก็ ต้องบอกสลับบวกสลับลบนะภาพคล้ายๆกับบ้านเรานี่แหละนะครับ ฝั่งที่เป็นบวกเป็นกลุ่มเทคจะเป็นส่วนใหญ่นะครับญี่ปุ่น นะครับเกาหลี ไต้หวันอ่าส่วนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเทคนะครับฮ่องกงวันนี้ติดลบลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีนดีดตัวขึ้นมานะครับ สิงคโปร์มาเลรวมถึงบ้านเราติดลบนะครับส่วน อินโดนะแล้วก็เวียดนามยืนแดนบวก ดาวโจนส์ NASDAQ Future นะครับก็บวกอยู่เล็กน้อยนะครับไม่ได้มีนัยยะอะไรนะบวกอยู่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เจ็ดสิบห้า ราคาทองคำนับขึ้นมายืน หกสิบ เหรียญได้แล้วนะครับบวกมา ศูนย์จุดหนึ่งหก เซนต์นะครับ หกสิบจุดสองสี่ ทองคำนะครับบวกมา สิบเจ็ด เหรียญนะครับส่วนในประเทศบวกมา ห้าสิบ บาท ส่วนเงินดอลลาร์นะครับผมค่าเงินดอลลาร์ อ่อนค่าลงนะ เก้าสิบแปดจุดแปดเจ็ด นะครับเงินบาทเรา สามสิบเอ็ดจุดแปดสาม บอนด์ยิว สี่จุดหนึ่งห้า นะครับประมาณนี้ ทีนี้เรามาต่อกันนะครับผมทางภาพของ ดัชนีในช่วงบ่ายนะครับเราเรามองไงผมเชื่อว่าผมว่านักลงทุนน่าจะพอประเมินกันได้อยู่แล้วนะครับว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือฝั่งลบเนี่ยมาด้วย Market Cap เนาะแล้วก็ในช่วงบ่ายเราก็ยังไม่ได้เห็นปัจจัยที่จะเข้ามาหนุนนะครับเพื่อให้ตัวดัชนีเนี่ยสามารถที่จะเด้งขึ้นไปได้แรงๆประกอบกับเชื่อว่านักลงทุนเนี่ยจะให้จะมีภาพของการลดความเสี่ยงก่อนที่จะมีการประชุมเฟดในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งตอนนี้ที่เราต้องบอกว่าเสียงเนี่ยโทนไปทางลดดอกเบี้ยลง เสียงไปทางลดดอกเบี้ยลงนะครับอ่ะแต่ว่าก็ติดตามกันวันที่สิบนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับทางกลยุทธ์เราเนี่ยแนะนำเป็นลักษณะของหุ้นพื้นฐานดี นะครับที่อยู่ใน Deep Value นะครับก็จะมีในส่วนของ True นะครับ บำรุงราษฎร์นะครับแล้วก็ ซี พี โอ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับทางด้านสัญญาณเทคนิคนะฮะก็ต้องบอกว่า ถ้านักลงทุนที่ได้ติดตามสัญญาณเทคนิคที่เราคอมเมนต์เอาไว้เนี่ยต้องบอกว่าเรามาถูกทางนะเออเรามาถูกทางนะก็คือสิ่งที่เราบอกเอาไว้นะตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วเลยนะฮะต้นสัปดาห์ที่แล้วเลยหลังจากภาพมันเด้งขึ้นมาตรงเนี้ย นะครับ เราก็บอกเอาไว้ค่อนข้างชัดนะว่าการเด้งขึ้นมาในรอบนี้เรายังไม่ได้มองนะครับว่ามันจะแบบโอ้โหขึ้นไปได้แรงๆขึ้นไปทีพันสามอะไรอย่างนี้นะเราไม่ได้มองแบบนั้นเลย นะครับโอเคแหละมันอาจจะมีการผ่านเบรกตัวกรอบในการพักตัวเส้นสีขาวรวมถึงเบรกแนวเส้นสิบวันขึ้นมานะครับแต่ว่าตัวแนวต้านโซนหนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ย โอ้โหต้องบอกว่าติดแล้วติดอีก นะติดแล้วติดอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูกัน ขยายให้ดูนิดนึงนะ อ่ะนั้นคุณดูตรงโซนหนึ่งสองแปดศูนย์นี้นะอ่ะดูโซนนี้นะครับ นั้นคุณจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยเขาพยายามจะ ขึ้นนะพยายามจะขึ้นไปให้ได้เนี่ยเห็นไหมฮะ อ่าเป็นไส้เทียนเนาะ อ่ะตรงนี้เป็นไส้เทียน ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมฮะขึ้นมาทดสอบแล้วแต่เป็นไงฮะ สุดท้ายแล้วก็ย่อลง เห็นไหมแสดงว่าเขามีความพยายามนะที่อยากจะผ่านนะแต่เป็นไงฮะขึ้นมาแล้วก็ไม่ผ่านสักที นะครับแล้วก็มีการปิด คือเรียกอะไรย่อลงมาเป็นแท่งแดงตลอดต่อเนื่องเลยสามวันแบบนี้แบบนี้ดีไหมเอ่ย เออแบบนี้ผมว่าภาพมันชัดเจนเนาะว่าภาพมันไม่ได้สวยอะไร นะครับเพราะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ที่เราวางเอาไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยวางไว้ให้เลยนะครับคือขึ้นมาถึงโซนหนึ่งสองแปดศูนย์เนี่ยเราแนะนำชัดเจนว่าให้ขาย นะครับแล้วรอจังหวะย่อลง นะครับเป็นจังหวะในการเข้าซื้อซึ่งตอนนี้เนี่ยถามว่าการย่อลงในวันนี้เนี่ยมันแย่ไหมนะต้องบอกว่าอาจจะ ลบเล็กๆอ่าลบเล็กๆแต่ถามว่าโอ้โหถึงขนาดว่าเล่นไม่ได้เลยไหมก็ยังไม่ได้ขนาดนั้น นะเนื่องจากว่ามันก็ยังยืนทรงๆอยู่ตรงแนวกรอบตัวดาวอ่า ตัว trend line นะครับแล้วก็แนวเส้น อ่าสิบวัน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมยังเชื่อว่าในในจังหวะของการย่อตัวเนี่ยยังสามารถที่จะเล่น rebound ได้นะแต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงนะรอบนี้ก็คืออย่าให้หลุดตรง low เดิมตรงนี้ประมาณสักหนึ่งสองหกเจ็ดก็แล้วกัน นะตรงนี้ก็ประมาณสักสองจุดถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคงจะผม แนะนำว่าคงจะเป็นภาพของการพักตัวลงมาลึกแหละนะครับอาจจะต้องมีการลดพอร์ตลงอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะนั้นช่วงนี้แนะนำเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นขายนะครับแนวต้านสำคัญรอบนี้ชัดเจนนะฮะหนึ่งสองแปดศูนย์เป็นแนวผ่านยากนะครับทีนี้ชี้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าสี่วันที่ผ่านมา ไม่ผ่านนะฮะคือผ่านขึ้นไปได้แต่ย่อลง นะครับสัปดาห์ที่แล้วเราก็แนะนำแบบนี้สัปดาห์นี้เราก็แนะนำแบบนี้นะว่าขึ้นผ่าน นะครับส่วนจังหวะการย่อนะครับรอบนี้ให้ดูหนึ่งสองหกเจ็ดกันแล้วกันนะตรง โลเดิมจุดนี้ อ่าโลนี้ นะครับถ้าไม่หลุดหนึ่งสองหกเจ็ด ยังพอมีจังหวะในการเล่น rebound ได้นะแต่ถ้าหลุดโซนนี้แน่นอนครับอันนี้ต้องลดความเสี่ยงลงนะครับแล้วก็มารอแถวเส้นสองร้อยวัน ประมาณหนึ่งสองหกศูนย์นั่นเอง อ่ะโอเคภาพรวมเซ็ตเด็กประมาณนี้นะครับผมทีนี้เราไปดูกันต่อนะครับในส่วนของ ตัวหุ้นแนะนำนะครับ ตัวหุ้นแนะนำเดี๋ยวสักครู่นะครับอืมน่าจะ น่าจะเดี๋ยวนะผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะผมขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดแชร์แป๊บหนึ่งนะปิดแชร์สไลด์แป๊บหนึ่งนะพอดีเหมือนจะเป็นตัวหุ้นผิดนะฮะผมขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่ง สักครู่นะครับนักลงทุนนะ อ่า ตัวหุ้นนะครับอ่าใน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  ในจอน่าจะผิดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง สักครู่นะครับพอดีโปรแกรมมันรันแป๊บนึง อ่ะโอเค อ่าตัวนี้นะครับใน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 จอภาพเนี่ยตรงนี้เป็นการบินไทยอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่นะฮะจะเป็นตัว True นะฮะ อ่าอันนี้ขอเนี่ยแก้นิดนึงนะฮะเป็นตัว True นะฮะ เป็น True เนาะอ่าแล้วก็เป็น มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับวันนี้แนะนำเป็นสองตัวนะเป็น True กับ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับในจอจะผิดนะฮะขออนุญาตแก้ตรงนี้นิดนึง อ่ะโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวสัญญาณเทคนิคตัว True นะฮะ True นะครับภาพรวมตอนนี้เนี่ยเป็นภาพการแกว่งตัวนะครับอยู่ในกรอบ อยู่ในกรอบเลยนะอ่าแกว่งตัวไซด์เวย์ในกรอบนี้เลยนะครับขึ้นขึ้นลงลงในกรอบนี้เลยนะอย่างไรก็ตามระยะสั้นเนี่ยมันมีภาพของการเด้งขึ้นมานะผ่านตัวเส้นสิบวันเนาะเส้นสีเหลือง นะครับ indicator มีการฟื้นตัวนะ อาร์ เอส ไอ เด้งตัวขึ้นมานะครับเราก็แนะนำเป็นภาพของการเล่น rebound นะในในส่วนของตัว True นะครับผม อ่าอันนี้ขออนุญาตแก้นะตัวนี้ไม่ใช่นะครับ อ่าเป็นตัว True นะฮะ อ่าดูแนวรับนะครับ สิบจุดหนึ่ง นะครับ แนวต้าน สิบ อ่า สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะแนวต้าน สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับแล้วก็คัทลอสที่ สิบจุดแปด อ่ะตัวที่สองนะครับผมเป็นตัว มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับตัวนี้เป็นตัวที่เราแนะนำมาก่อนที่มันจะเบรกขึ้นมานะครับแนะนำมากันสัก สองสาม ครั้งนะครับเราก็เบรกขึ้นมาได้นะครับแน่นอนครับ ตอนนี้เนี่ยภาพรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับคือตัวราคาหุ้นตัวนี้มันยืนเหนือทุกเส้นได้แล้วเห็นไหมฮะอ่านะอันนี้ถือว่าเป็นภาพบวก นะครับ Indicator Volume อะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ Indicator อาร์ เอส ไอ ก็ยืนเหนือ ห้าสิบ นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ ตัดแกนสูงขึ้นมาเป็นบวกนะครับตอนแนะนำเป็นภาพการเล่นเก็งกำไรนะครับสำหรับตัว มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ แนวรับนะครับ เก้าจุดหนึ่งห้า แนวต้าน เก้าจุดหก นะครับ ทัดรอที่ เก้า บาท อ่ะโอเคประมาณนี้นะในส่วนของข่าวรายงานให้จบครบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะนักทุนถามมาบอกว่ามิ้นมีธุรกิจที่พักใช่ไหมคะมิ้นอ่าเป็นธุรกิจโรงแรมนะครับอ่าตามนี้เลย นะครับตลาดหลักๆของเขาในส่วนของธุรกิจโรงแรมเนี่ยมีสามที่เนาะมียุโรปนะครับมีไทย นะครับแล้วก็มาลดีฟอันนี้คือโรงแรมเนาะ ส่วนตัวมิ้นเนี่ยเขายังมีธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจอาหาร นะครับที่มีสัดส่วนรายได้เนี่ยประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังมีอยู่ในนั้นนะครับพวกมิสเตอร์โดนัทอะไรพวกเนี้ยนะครับในส่วนของตัวมิ้นเนาะ อ่าเซเว่นเส้นอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะโอเค เจ เอ็ม ที นะครับแนวรับแนวต้าน เจ เอ็ม ที เจ เอ็ม ที ก็แนวรับโซนนี้เลยนะครับประมาณ แปดจุดเจ็ด นี่แหละต้องยืนให้ได้เลย นะครับต้องยืนให้ได้เลย แปดจุดเจ็ด นะครับส่วนแนวต้าน เก้าจุดหนึ่งห้า นะครับภาพรวมดูเหมือนจะอยากย่อตัวนะ อยากย่อตัวนะครับเพราะนั้นคิดว่าอาจจะต้องดูจังหวะนิดนึงนะครับไม่ต้องรีบนะครับ เอส ที พี ไอ อืมผมว่าโซนนี้จะสูงไปนิดนึงนะนะคุณนะ เออตรงนี้อาจจะสูงอ๋อโอเคตามแนวต้านมาเนาะ แนวต้านประมาณ สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า โฮมโปรนะครับโฮมโปรประมาณ หกจุดห้าห้า นะครับไฮเดิม คือถ้า อีออน นะครับคือที่นักทุนถามมาเนี่ย <laughs> ผมว่ามันขัดแย้งที่คำถามอยู่แล้ว <laughs> อ่ามีนักทุนถามบอก อีออน เนี่ยเรียกว่าพื้นฐานและ deep value ไหมขอรบกวนขอความเห็นทางเทคนิคด้วยคือต้องเรียนอย่างนี้เลยนะว่าคือที่นักทุนถามมาว่าไอ้ตัว อีออน เนี่ยเรียกพื้นฐานหรือ deep value ไหมเนี่ยมันเป็นการถามทางด้านพื้นฐานเนาะ โอเคไหมไม่ใช่ถามเรื่องเทคนิคเลยนะโอเคไหมครับเทคนิคมันไม่สามารถจะมาบอกเรานะว่าตัวนี้มัน deep value หรือเป็นหุ้นพื้นถงพื้นฐานอะไรนี้ไม่ได้หรือเปล่านะคือตัวสัญญาณเทคนิค ไม่ตอบตอบไม่ได้แบบนั้นนะโอเคเนาะถ้านักทุนจะบอกว่าเออตัวพื้นฐานดีไหม deep value ไหมเนี่ยมันจะต้องเข้าไปดูเรื่องของตัวงบการเงินเรื่องอะไรพวกนี้นะครับไม่ใช่มาดูพื้นไม่ใช่มาดูสัญญาณเทคนิคแล้วบอกว่าตัวนี้ deep value ตัวนี้เป็นหุ้นพื้นฐานนะฮะคนละเรื่องเลยนะนักทุนนะเออต้องต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับ ส่วน อีออน เนี่ยอ่าเป็นตัวที่ ต้องบอกว่าได้ประโยชน์กันแล้วกันนะครับในเรื่องของตัวมาตรการของทางแบงก์ชาติที่ออกมานะครับช่วยเหลือทางลูกหนี้นะฮะในการ เขาเรียกอะไรอ่าในการผ่อนปรนในเรื่องของการชำระหนี้อะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็ทางช่วงเช้านะครับทาง อ่าน้องจูนนะมีการออกมาคอมเมนต์อยู่แล้วนะนักทุนลองกลับไปฟัง อ่าคอมเมนต์นะทางพื้นฐานของเราได้นะซึ่งพูดไปแล้วในช่วงเช้านะครับลองกลับย้อนย้อนกลับไปดูแล้วกันนะครับผมสผสผก็ รับเงินปันผลปีหน้าได้ไหมสผมันก็ก็พอได้นะแต่ถามว่ายิวเด่นไหมก็ไม่ได้เด่นอะไรมากมายนะ เพราะว่าด้วยความที่ราคาอ่าเขาเรียกอะไร ตัวกำไรเขามัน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 สวิงอยู่พอสมควรเนาะแป๊บนึงนะ เนี่ยบางปีมัน drop ลงไปเยอะอะเนาะ คือช่วงหลังมาสามปีเนี่ยโอเคเนาะอันนี้ถือว่าดีเนาะ แต่เนี่ยแต่ปีเนี่ยเห็นไหมฮะ กำไรมันมี drop ลงไปแรงๆเพราะฉะนั้น ถ้าถามจะเล่นตัวนี้เป็นเล่น เงินปันผลผมว่ามันก็ มันก็อาจจะไม่ได้ตรงมากเนาะอาจจะไม่ได้ตรงมาก แต่ว่าปันผลก็สูงนะ เก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเคก็เอาเป็นว่านักลงทุนลองลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับคือผมเรียนอย่างนี้นะว่าไอ้ตัวพวกลักษณะของเงินปันผลพวกนี้เราจะไปดูอ่า dividend yield ณปัจจุบันอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะครับคุณจะต้องไปดูนะครับว่าตัว เงินปันผลเนี่ยที่มันปันผลมาเนี่ย คืออย่างนี้คือเงินปันผลเนี่ยมันมาจากกำไรสุทธินึกภาพออกเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ ตัวเงินเงินปันผลเนี่ยนะครับที่มาที่ไปของมันมันมาจาก net profit ก็คือเงินปันอ่าก็คือตัว กำไรสุทธิ นะครับเพราะนั้นถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะรับเงินปันผลตัวเนี้ย ให้มันแบบเป็นต่อเนื่องให้มันมีความเขาเรียกให้สูงแบบต่อเนื่องนักลงทุนจะต้องไปดูตัวเนี้ย ให้ออก คาดการณ์ตัวเนี้ยให้ออกนะครับว่าหุ้นที่เราสนใจตัวนี้เนี่ย net profit เนี่ยมันมามาไปไป หรือมันมาแบบต่อเนื่อง อ่า นึกนึกนึกภาพออกเนาะก็คือถ้าสมมติมันมีความต่อเนื่องเนาะต่อเนื่องถ้ามันมีความต่อเนื่องเนี่ย อันนี้ดีครับ อันนี้แน่นอนอันนี้ควร โอเคไหมแต่ว่าถ้ามันแบบ มามาไปไปอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเนี่ยอันนี้จะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเหมาะนะครับกับหุ้นที่จะมารับเงินปันผล โอเคไหมเออซึ่ง คือด้วยความที่มันเป็นลักษณะ ขึ้นขึ้นลงลงตามราคาตามราคาขายแก๊สนะครับซึ่งราคาแก๊สมันก็ไปขึ้นอยู่กับราคาน้ำมัน ตรงนี้ผมเลยไม่ค่อยมั่นใจเนาะว่ามันจะเหมาะไหมเนาะกับเรื่องของ คุณจะมาซื้อหุ้นตัวนี้ด้วยและเพื่อจะรับเงินปันผล นะครับเพราะว่าที่เขาถามมาบอกว่ารับเงินปันผลปีหน้าเลยนะ โอ้โหมันไกลพอสมควรนะซึ่งก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าราคาน้ำมันมันเดายากพอสมควรเนาะว่าปีหน้าจะเป็นยังไง นะครับเพราะนั้นถ้าถามผมว่าผมว่ามัน ไม่ได้เหมาะขนาดนั้นเออแต่ว่าถ้าถามว่าเออ dividend เก้า เก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมมันก็มันก็โอเคแหละ นะครับอ่ะผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะลองดูอย่างนี้เนาะเอาเอาแบบอธิบายให้ให้นักลงทุนเข้าใจเนาะ อ่ะตัวนี้เป็นตัวสผนะครับ คือกำไรทุกปีอ่ามีจ่ายปันผลทุกปีนะแต่ว่าตัวกำไรเขาเนี่ย โอเคโดยรวมเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น นะเนาะเออ นะครับแต่ว่ามันก็มีปีบางปีเนาะที่ลงมาค่อนข้างแรงเห็นไหมฮะ ซึ่งปีนี้อาจจะเป็นปีที่ราคาน้ำมันมันลงแรงก็ได้นะฮะ อ่ะกลับกันนะสมมุติว่าถ้าเรา ไปมองดูอ่ะผมยกตัวอย่างนะอันนี้ถือว่าเป็นการยกตัวอย่างนะไม่ได้ไม่ได้มาแนะนำให้มาซื้ออะไรนี้นะเป็นการยกตัวอย่าง เราลองดูอย่างเช่นตัว ที ที ดับเบิลยู เออนะขายทำธุรกิจน้ำประปานั้นคุณลองสังเกตดูตัวกำไรเขาประมาณ สามพัน เห็นไหม สามพัน สามพัน เห็นไหมแทบทุกปีเลยเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยปีนี้เนี่ยอ่ะ สองพันสี่ สอง สองพันสี่ นะครับ คิว สี่ เข้ามาก็น่าจะประมาณนี้แหละ สามพัน บวกบวกลบลบอยู่แถวเนี้ย นะครับเพราะนั้นถ้าเป็นลักษณะหุ้นแบบเนี้ยหรือว่ามีเป็นกำไรแบบเนี้ย ผมว่าเออมันจะเหมาะกับการลงทุนเพื่อรับเงินปันผลมากกว่านึกภาพออกใช่ไหมฮะ เออนะครับเพราะนั้นนักทุนตรงเนี้ยที่ถามมาเนี่ยนักทุนต้อง ต้องลองตอบคำถามตัวเองด้วยเนาะอันนี้ผมพยายามอธิบายให้หมดแล้วนะส่วนนักทุนจะเลือกหรือเปล่าจะยังไงก็แล้วแต่นักทุนอีกทีนึงนะครับเพราะว่าบอกว่ารับปีหน้าเลยเนี่ยมันมันไม่มีใครเดาออกหรอกครับว่าราคาน้ำมันปีหน้ามันจะอยู่โซนไหนจะลงแรงไหมจะขึ้นแรงไหมมันมันเดายากมากๆนะครับ พยายามถ้าง่ายๆก็คือหุ้นปันผลนักทุนต้องพยายามหา หุ้นที่แนวโน้มกำไรเนี่ย ไม่สวิงมาก นะครับเพื่อที่จะไปเน้นเงินปันผลให้มันให้มันคงที่แบบนี้ต่อเนื่องโอเคเนาะเออจะเป็นแบบนั้นน่าจะดีกว่า อ่ะนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับในส่วนของ อ่า Coffee Break นะวันนี้อาจจะไม่ได้ตอบคำถามครบทุกคำถามเนาะแต่ว่าผมเชื่อว่าคำถามตัวเงินปันผลเนี่ยผมว่าผมค่อนข้างเคลียร์นะให้กับทางนักทุนนะครับนักทุนต้องตอบตอบตัวเองให้ได้นะว่า เออหุ้นที่เราดูเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนนะแต่ว่า นิดนึงแล้วกันนะสำหรับพวกหุ้นที่เป็นพวก commodity commodity ต่างๆเนี่ยผมว่าไม่เหมาะ นะไม่เหมาะที่จะมารับเงินปันผล นะครับ เพราะว่าสินสินค้า commodity เนี่ยเราไม่สามารถที่จะประเมินราคาตัว commodity ตัวนั้นเนี่ยตัวโภคภัณฑ์ตัวนั้นไม่ว่าจะเป็นยางน้ำมันเคมีพวกนี้ นะครับเราประเมินไม่ออกหรอกครับว่าปีหน้ามันจะอยู่โซนไหน นะครับเพราะนั้นถ้าเรามองไม่ออกแบบนี้การที่เราจะไปคาดการณ์ว่าเอ๊ะไอ้ตัวเงินปันผลมันจะต้องอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ตลอดแบบนี้มันก็ ประเมินได้ยากนะครับลักษณะแบบนี้จะไม่เหมาะกับการลงทุนเน้นเงินปันผล นะฮะอันนี้ก็ฝากเป็นแนวคิดแนวทางให้กับนักทุนกันแล้วกันนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ